สวัสดีครับ ตอนนี้ปูตินก็เดินสายเยี่ยมพันธมิตร มันเป็นการเช็คเสียงว่าตอนนี้ยังอยู่ข้างรัสเซียไหม หลังรัสเซียอาการไม่ดีในยูเครน ระหว่างนี้รัสเซียก็มีการซ้อมรบในแปซิฟิกไปด้วย ก็เป็นการข่มขู่นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าบรรดาพันธมิตรของรัสเซียก็ต้อนรับปูตินตามมารยาท ถ้าจะบอกว่าไม่ต้องมา ก็คงทำไม่ได้ในทางการทูตนะครับ มาแล้วก็ดูแลกันไป แต่ว่าจะให้เข้าร่วมกับรัสเซียทุกเรื่องก็คงเป็นไปไม่ได้ อย่างเวียดนามถ้าอยู่กับรัสเซียทุกอย่าง เขตทะเลที่จีนมาลุกล้ำ รัสเซียก็คงบอกให้เวียดนามยอมจีนไป เวียดนามก็มาเข้ากับตะวันตกแล้วก็ญี่ปุ่นนี่มากขึ้น ก็เพื่อถ่วงดุลอำนาจกับจีน แต่ว่าจะให้เวียดนามไปหาตะวันตกเลยก็ไม่ได้นะครับ เพราะกลัวว่าจะถูกกดดันให้เปลี่ยนการปกครองมาเป็นแบบประชาธิปไตย เวียดนามก็ดึงตัวเองไว้ รอดูสถานการณ์ เวียดนามได้ประโยชน์จากการลงทุนจากญี่ปุ่นและก็สหรัฐเป็นจำนวนมหาศาลมาก รัสเซียแทบไม่มีประโยชน์อะไรกับเวียดนามในความเป็นจริง ทางด้านอาวุธนะครับ กองทัพเวียดนามก็ไม่ได้ทันสมัยมากนัก ยังเป็นอาวุธยุคโซเวียตเหมือนเดิม แทบไม่ได้ซื้ออะไรมาใหม่จากรัสเซีย การมาเวียดนามของปูตินก็แค่มานะครับ แต่ว่าจะให้เวียดนามช่วยรัสเซียก็คงเป็นไปไม่ได้ รัสเซียต้องสู้ตามลำพัง อาจจะมีเกาหลีเหนือกับอิหร่านมาช่วยบ้าง แต่ก็เล็กน้อยนะครับ คำพูดที่ว่ารัสเซียตั้งใจดึงสงครามมันน่าจะหมดไปแล้ว ล่าสุดก็มีออกมาพูดจากคนเดิม นักวิชาการคนเดิม ยังเชื่อว่ารัสเซียตั้งใจดึงสงคราม ให้ประเทศตะวันตกนี่เดือดร้อน ความเชื่อไม่จำเป็นต้องใช้เหตุผลจริงๆนะครับ ตอนนี้อย่าว่าแต่ยูเครนทั้งประเทศ เขตโดเนตสก์รัสเซียก็ยังยึดได้ไม่หมด แม้รัสเซียจะประกาศยึดพื้นที่ของยูเครนได้ทุกวัน แต่ก็ไม่มีความคืบหน้ามากนัก ดูจากรายงานของรัสเซียนะครับ ก็รายงานความเสียหายของยูเครนตามปกติ ในเมืองคาคีฟที่มีข่าวว่ารัสเซียมีกำลัง 500,000 นายพร้อมบุก เอาจริงก็เหมือนที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ รัสเซียไม่มีกำลังมากมายขนาดนั้น และตอนนี้รัสเซียไม่มีความคืบหน้าในคาคีฟยังอยู่ชายแดนเหมือนเดิมนะครับ รัสเซียรายงานว่ายูเครนเสียกำลังไป 300 นายในเมืองคาคีฟเมื่อ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ส่วนหน่วยรบทางภาคตะวันตกของรัสเซียได้จัดการทหารยูเครนไป 450 นาย ในแคว้นโดเนตสก์ยูเครนเสียทหารไป 560 นาย ในอาฟเดียฟกายูเครนเสียไป 355 นาย อันนี้มาจากการรายงานของรัสเซียนะครับ ทางตอนใต้ของโดเนตสก์ยูเครนเสียไป 120 นาย ในแคว้นเคอร์ซอนยูเครนเสียไป 110 นาย อันนี้รวมวันที่ผ่านมานะครับ ยูเครนเสียกำลังไป 1,895 นาย นี่คือยอดในวันที่ 19 มิถุนายน นอกนั้นรัสเซียก็อ้างว่าทำลายอาวุธของยูเครนได้มากมาย เครื่องบินรวมแล้วนะครับ 613 ลำ เฮลิคอปเตอร์ 276 โดรน 25,934 ระบบป้องกัน 531 รถถังรวมยานเกราะ 16,374 จรวดหลายลำกล้อง 1,344 อาร์ทิลเลอรี่ และก็มอร์ต้า 1645 พาหนะทางการทหาร 2,687 แม้รัสเซียจะรายงานไป แต่ว่ามาถึงวันนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าผิดจากที่คิดไว้ ไม่ได้ต้องการยืดเยื้อแล้วครับ แต่ว่ามันยึดไม่ได้ อาจารย์ก็ต้องยอมรับ ไม่จำเป็นต้องเข้าข้างรัสเซียทุกเรื่องก็ได้นะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 20 มิถุนายน 2567 ทหารฝ่ายรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 530,920 นาย เพิ่มขึ้นในวันนี้ 1,170 นาย รถถัง 7,987 เพิ่มขึ้น 3 รถยานเกราะ 15,337 เพิ่มขึ้น 18 อาร์ทิลเลอรี่ 14,052 เพิ่มขึ้น 45 จรวดหลายลำกล้อง 1,105 เพิ่มขึ้น 1 นะครับ ระบบป้องกัน 859 เพิ่มขึ้น 2 โดรน 11,260 เพิ่มขึ้น 39 เครื่องบิน 359 เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ 326 เท่าเดิม ขีปนาวุธร่อน 2,298 เพิ่มขึ้น 1 นะครับ เรือรบ 28 เรือดำน้ำ 1 เท่าเดิม พาหนะ 19,134 เพิ่มขึ้น 56 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 2,357 เพิ่มขึ้น 6 นะครับ